สวัสดีครับพี่น้องอ้าวกบยักษ์ EP 10มาแล้วครับผมของแท้ครับมื้อนี้เอา ลอบ ดักปลามาใส่ครับผมพี่น้องเอ้าทางในเป็นเหยื่อเหม็นแล้วก็เหยื่อปลาสดครับผมนี่ครับ ตัวเล็กขึ้นมาก่อนเลยครับผมบับบับนี่เอาละทีนี้นั่นละ ของแท้ครับผมพี่น้อง มื้อนี้ละได้กำเอวแท้ จัดไปครับ เอาเห็นปูครับผม ที่จัดการปู จัดการบ่ถือครับผม เอา นั่นละเข้าไป นั่นละ เข้าไป เอารุ่นพี่น้องว่าตัวน้อยนี่สิเขาบ่ นั่นละนั่นละ แบบนี้บ่รอดครับ แบบนี้บ่รอดเขาแท้นั่นเอา นั่นละมีช่องอยู่นั่นนะเข้าไปเลยนั่นเรียบร้อยครับผมพี่น้องแบบนี้นี่ตำพริกถาเลยครับผมของแท้ ขิงข่าตะไคร้เอามาครับผมตำให้เรียบครับนั่นครับผมเอาเขาไปกินเอานั่น เอ้ยสิออกได้จังไดล่ะบ่มีออกครับผมพี่น้องนี่ออกบ่ได้แท้แน่นอนครับผม มันเป็นลิ้นเข้าไปจังซี่มันสิเข้ามามันก็สิมาเข้ามาอยู่แก่แบบนี้แหละมั้งเอา จัดไปครับผมพี่น้อง ได้กำเอวแท้โตน้อยก็เจ็บคือเขานี่ครับผมเอา เฮ้ย นี่พี่น้องเอา บักไงมาแล้วนี่ครับบุบบับมาแล้ว ใหญ่น้อยโอ้โห เบิ้งโตพี่น้องเบิ้งโตโตบักย่างไงครับผมโอ้โห ของแท้เพิ่นละนี่เอา กบเฒ่ากบผีกบนรกกบนินจาครับผมพี่น้องบักเฒ่านี่มันรอดมาหลาย EP แล้ว EP นี่ละโอ้ย เล่นงานกันซะแล้ว EP นี้จังไดก็บ่รอดครับผมพี่น้อง เอาถารุ่นครับ ให้มันจบอยู่ที่ภาค10นี่แหละ อย่าได้มีต่อ จัดไปนี่ครับผมพี่น้องมาขึ้นทางพี่ครับ นี่ เอา เข้าไปเลย เข้าไปเลย โดดเข้าไปเลย เฮ้ยไอตัวข้างในบอกลูกพี่ อย่าเข้ามานะ นี่มันคือกับดักแต่ว่าข้าสามารถออกได้นะลูกพี่ลูกพี่ดู ลูกพี่ ดูข้ากินอิ่มแล้วข้าจะหาทางออกให้ได้ ข้าก็เรียนวิชาจากลูกพี่เลยนี่เป็นไงข้าใช้วิชาขั้นเทพ โดดทีเดียวออกมาได้เลยลูกพี่ไป ทีนี้เป็นตาของลูกพี่แล้วลูกพี่ใหญ่เข้าไปเลย พี่ใหญ่ เห็นไหมข้าเข้าไปข้ายังออกได้เลยลูกพี่ใหญ่ เข้าไปเลยลูกพี่ใหญ่ เฮ้ย มันใช่หรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยมันแปลกๆนะเนี่ยมัน เอ้ยดูดีๆหรือเปล่ามัน อาหารก็เยอะอยู่นะข้างในเฮ้ยลูกน้องมันเข้าไปแล้วมันออกได้ข้า เข้าไปข้าต้องออกได้เหมือนกันแล้ววะ มันต้องออกได้แหละ ลูกน้องเข้าไปมันบอกมันออกได้ มันข้าก็ต้อง ออกได้เหมือนกัน ไปข้าจะเข้าแล้วนะ เอารุ่นพี่น้องเขาว่าเขารุ่นครับผม เข้าไปแล้วไป บึ๊บ ของแท้ครับผม เอาละบานที่นี่ตำพริกทาได้เลยครับผมพี่น้องแบบนี้มันมีพลาดโอ้โห ขิงข่าตะไคร้มาให้หมดครับผม รอบนี้ ได้ตัวใหญ่ก็เอาครับผมตัวเล็กมันออกได้ไม่เป็นไร ตัวใหญ่ห้ามออกครับผมพี่น้องจัดไปครับผม รอบนี้ละตำพริก ตำเครื่องเรียบร้อย ในกำแอวแท้พี่น้องนี่พูดนะพูดนะพูดนะเพิ่นกินปลา กินปลาตัวง่ายครับผมพี่น้องขับบับบับดูพุ่นนะโอ้โหของแท้ครับผม กินกินกินโอ้ย เอา ของแท้ครับ ของแท้ของแท้ ได้กำแอวกับงานนี่ละได้กับบลอดครับผม นั่นนั่นนั่นโอ้โห เสร็จครับผมเสร็จเอา เอา กินเข้าไป กินเข้าไป อยากยังกินเข้าไปหุ่นปลาตัวว่าไงเอา กินได้บ่ล่ะกินได้บ่ล่ะ <laughs> กินตัวน้อยๆก็ได้เด้อ ตัวน้อยก็มีโอ้โห บุฟเฟ่อีกแล้วครับผมงานนี้ กินให้อิ่ม สุดยอด กินให้อิ่มแล้วมันลงหม้อของพานรักได้กำแอลแท้เฮ้ย ข้างกายทางออกเฮ้ยโอ้โห ขั้นเทพ ออกมาแบบ ชิวๆเลยครับผมพี่น้องโอ้ยมันก็เก่งเกินเก่งแบบนี้ สิเฮ็ดจังไหนล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเจ้ามนุษย์ แกไม่ได้กินข้าลงข้ารู้ทางออกหมดแหละ ลูกน้องข้ามันไปสำรวจ แล้วข้าก็เห็นว่ามันออกทางนี้แหละ ข้าก็เข้าไปข้าก็ออกได้เหมือนกันเจ้าไม่ได้กินข้าหรอกเจ้ามนุษย์ เฮ้อเฮ้อเฮ้อข้ามันคือกบผีเว้ยกบเจ้าที่กบนินจา แกไม่ได้กินแน่นอนถ้าแกไม่เอาของ มาเซ่นไหว้ข้าฮ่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 า วันหลังเอามาอีกนะเว้ยวันหลังเอาเหยื่อมาให้ข้ากินอีก ไปอาดลาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินดอกมือนี่ โอ้ยมันก็เก่งเกินพี่น้อง สิพ่อซ้ำนี่ซะบ่เฮ็ดจังได เอาบ่ยอมแพ้พี่น้อง ตาม EP หน้าครับผม EP นี้สวัสดีครับ